สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ javathailand dot com Video Training นะครับสำหรับบทนี้ก็จะเป็น วิธีการนะครับ สร้างนะครับ ระบบจัดการผู้ดูแลระบบนะครับ เราก็จำเป็นต้องสร้างฟอร์มขึ้นมาก่อนว่าจะเป็นฟอร์มรูปแบบไหนนะครับ เราไปดูที่ ecom ตอนนี้ยังไม่มีรูปแบบอะไรเลยนะครับ ส่วนหน้าร้านก็ยังเป็น เอ้ย ส่วนหลังร้านก็ยังมีแค่นี้นะครับ เราก็จะไปเพิ่มเมนูตัวหนึ่งนะครับ ให้ชื่อว่าระบบจัดการผู้ดูแลระบบนะครับ โดยสิทธิ์นี้จะเห็นเฉพาะ Super Admin เท่านั้นนะครับ เราก็ไปสร้างนะครับ ไปที่ App Controller นะครับ เป็น Admin Controller แล้วกัน Admin Controller Extend App Controller แบบนี้นะครับ Index ก็ก่อนอื่นเราต้องสร้างโมเดลก่อนนะครับ admin โมเดลชื่อ admin extend app model เอาไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปสร้าง view สร้าง controller สร้าง view นะครับ ชื่อโฟลเดอร์ต้องชื่อตรงกับ controller ก็คือ admin เติม s ใส่ action ที่ชื่อว่า index ลงไปนะครับ index คนละตัวกับ backend นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับว่าก็จะเป็น ไอ ดี แล้วไง username password เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันครับ edit delete เอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวจะบอกวิธีการดึงข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็คือเป็นหน้าดึงข้อมูลออกมา ก็คือหน้า index แล้วก็ echo เอช ที เอ็ม แอล link add นะครับ การเพิ่มนั่นเอง action ไปที่ add แบบนี้นะครับ refresh ยังไม่มีเมนู โอเค เราก็ไปสร้าง element ตัวหนึ่งนะครับ ตั้งชื่อว่าเมนูแล้วกัน top menu แล้วกัน top menu ซี ที พี ใช้ table นี่แหละครับ จะได้จัดระเบียบง่ายๆ คอลัมน์แรกก็ให้ชื่อว่า ระบบจัดการ เอาเป็นจัดการผู้ดูแลระบบ ต้องเป็นลิงก์เนาะ ก็ต้อง echo เอช ที เอ็ม แอล แบบนี้นะครับ จัดการผู้ดูแลระบบ Controller Controller ชื่อ admin Action ไปที่ Index แล้วเราก็ไปที่ Layout Backend Template แล้วก็เพิ่มตรงนี้ลงไปเป็น Echo this element top menu ป้าบ โอ element this เอช ที เอ็ม แอล element อืมบรรทัดที่สาม top menu ใช้ this บรรทัดที่สาม h o เอช ที เอ็ม แอล แบบนี้นะครับ โอเคก็จะมาแล้วนะครับ ก็คือผิดนิดนึงนะครับ เราก็ต้องระบุให้ถูกต้องคือผมพิมพ์ผิดเองนะครับ ส่วนนี้ก็คือ this element แล้วก็ใส่ top menu ลงไปเพื่อที่จะเรียกใช้ element นั้นนะครับ เราจะได้เมนูตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นมา มันจะไปที่ index ป้าบแล้วก็โอ้ยังไม่ได้เปลี่ยน layout ใน admin controller นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น layout เท่ากับ backend template แบบนี้นะครับ ปั๊บก็จะโผล่มาแล้ว ปุ่ม add แล้วก็ตัว field ที่จะระบุ คือเป็นตัวที่จะดึงข้อมูลออกมาโชว์ให้เราเป็นเป็นข้อมูลนะครับ เป็น data table ออกมานะครับ เดี๋ยวนะครับ ใส่ border ให้ด้วยดีกว่า จะได้มองเห็นชัดขึ้น จะดึงออกมา นี่คือปุ่มที่จะทำการเพิ่มผู้ดูแลระบบลงไปนะครับ ครับนี่ก็เป็นหน้าจอนะครับ ผู้ก็คือหน้าจอจัดการผู้ดูแลระบบนะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ